<coughs> วันนี้เราก็อยู่กับเกม Shooting Oro นะครับ
โอโล่พ่อมึงอะฮีโร่พ่อ
วันนี้นะครับก็จะมาไฟคนคนหนึ่งคนนี้ผมท้าต่อยตั้งแต่ตอนป.1 นะครับ เรามีเกมจะมาไฟกับเขานะครับ <coughs> เอากดสร้างสิวะ แล้วก็เชิญเขาเข้ามาเลยนี่ครับคนนี้ ผมต่อยกับเขามาตั้งแต่เด็กเลยครับ <laughs> เขามีปัญหากับผมมากเลยนะคนนี้อ้าวมึงไม่เข้ามาล่ะ อ้าวมึงเข้ามาสิ มาแล้วครับ วันนี้ จะมาเอาคืนนะครับ ต่อยผมไว้นานนะ
ไม่ให้เว้ย
<laughs> รังแกผมตลอดไม่คงเอา นี่กดออกห้องอีกโอ้ย
มึงโง่หรือควาย
ไม่อำนวยเลยเนี่ย <coughs> เอายังไงครับเอายังไง หาเรื่องคงคุยอะไรมากมายนะ
ทิสทีวีเกมเมอร์ใครวะ
ไม่ไหวแล้วครับไม่ไหวครับ เขา
กูว่ามึงไม่ไหวมากกว่ากูเริ่มแม่งเลย
มาเกรียนกับผมมาเยอะมึงกดเข้ามาเจ้ กูจะเล่นไม่ไหวกับมึงนะครับ
ไอ้เหี้ยเกย์
เอา
ไอ้ไม่นั่น
ต้องล็อกมั้งเนี่ย
เฮ้ย เป็นของไม่ได้
มันถึงจะเจอกัน มากดเริ่มเลยเลยครับกด
เป
เอา
ลี่ยนของไม่ได้
เมาส์โง่ๆของคุณเนี่ยครับกดไปที่ ready
เป็นเหี้ย
เดี๋ยวดิ มาเจอกันหน่อยนิดนึงหน่อยนึงนะ
นิดแท่ง
<coughs> รู้สึกว่าไม่ได้เจอกันเปล่าวะ
เจอก็เอ้ยไอตัวนี้ไอคิสทีวีเกมเมอร์
เอ้าทำไมไม่เจอกันวะ
เมื่อกี้มันก็เข้าห้องเรานะคะ เดี๋ยวขอเริ่มก่อนเลย
เหรอ
มาถึง
มันต้องปรับยังไงวะ
เจอกันอีกแล้ว
นะครับ <coughs> วันนี้
แม่งมาถึงกูก็เกือบตาย
คิดจะไปสู้กับมันเหรอวะเนี่ย
เปิด ทำอะไรกูไม่ได้ไอ้กากเอ้ยเอาไม้นี้ไปกิน
ดู มึงมันยิงมึงเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วมึงยิงมัน
ดูยอ
เส้น 1/4นะ มาเทพจะมาแล้วครับเดี๋ยวเพิ่มเลือดให้อีเฮียตั้นก่อน
โอ้ยมันเพิ่มไหมเนี่ย
เอาไม้
อย่าทำเลยไอ้เจ้า
บรรทัดมาวัดมัน <laughs> ยิงเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อัตราส่วน นะน่าจะ5มั้ง
ไปเรียนคณิตไปมึง
5ครึ่งไม่โดนนี่กูร้องไห้ โอ้ my god เอา เฮ้ยยังมีรอบแก้ตัวนะ
มึงไม่ต้องแก้ตัวเลย
ประมาณ4พอไม่โดนก็เฮียแล้วครับ นี่ไงล่ะ
เอ้ย
กูเกิดมาเพื่อกู้ชาติ
ทำไง
ล็อกเป้า <laughs> วีรบุรุษเคยรู้เปล่า เคยดูเปล่า
อะไรมึงมุกหรือเหี้ย
อะไรมึงเนี่ย
กูแค่เปิดทางเฉยๆ
ทางอะไรมากมาย
มึงอย่าโวยวายดิ
<coughs> ไม่น่าใช้เสียงมากเกินไปโอ้โห นี่มึงแค่ยิงธรรมดาหรือเปล่าวะหรือมันเพิ่มอะไรปะ
โอ้กากอย่าให้กู
ยิงโคตรแรงเลยวะ
อยู่ให้กูก่อนได้ไหม
ดูกำพืชตัวเองหน่อยหนึ่งโอ้ นี่ขนาด50อันหนึ่งนะ ยังปาไป 700 อุ้ยมันใส่ power อ่ะมึงตายชัวร์ว่ะตั้น
เดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้หยอกเขาเฉย ไม่ตายเว้ยสายกาใหญ่
โอ้ย
มึงถ่ายจริงหรือเล่นเนี่ย
จริงจริง เออเฮ้ยนี่ไงบอกแล้ว
อ่อน
แจ็คกี้ผู้จู้เอ้ยผู้จู้ผู้กู้ชาติครับ
ถุย
<coughs> ชนะแก้ว
เปิดเองเปิดไปแล้ว
มา นี่ไง กูเปิดครับ อะไรเนี่ย
มา
ทำไมต้องมีทีวีเกมเมอร์อะไรแถวนี้มา อะไรวะทำไมไม่ได้เจอกันอ่ะแบบ
กับเราอ่ะเนี่ย
คู่ อะไรวะ
คนอาหารเกียนแม่เพียงขิง
ลืม เดี๋ยวขอตั้งค่าห้องแป๊บนึงกัน โหมดต่อสู้อิสระ อิสระหาตาย
มึงหยุดถ่ายยังเนี่ยต่อไปตากู
ไม่หยุดเว้ย มา ชื่อห้องไม่ต้อง ล็อกห้องไว้
เฮ้ยกูจะถ่าย
มึงลงไปอยู่ข้างล่าง
มา วันนี้เรามาอยู่เอ้าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรโปรดลองเชื่อมต่อใหม่อีกครั้ง
มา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 
What fuck you
มาเร็ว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 
อะไรใครคือเร็ว
มาเร็ว มึงลงไปอยู่ข้างล่างได้ปะได้ปะได้ไหม
ทำไม
ทำไมผมมึงเท่จังวะฟับ
มันทำไม่ได้นั่นแหละปะไปเลย
มันสู้กันยังไงวะ ทำเป็นปะ
กูก็ไม่รู้ออกดีกูทำไม่ดูกูก็ทำไม่เป็น ต่อมาตอนนี้กูแคสบ้าง แม็กกี้
ฮะอุ้ยแม่งไม่ได้สู้กันอีกแล้วว่ะ
ตากูแคสเอง
ปล่อยแม่งเดี๋ยววันหลังมา4 คนเดี๋ยวค่อยมา สู้กันดีกว่า
เฮ้ยกูแคสเอง
เชี่ยอะไรกูถ่ายอยู่
แกล้งแม็กกี้ไม่ไอ้สัส
กูหันไปยังไง หันซ้าย
ห้าก็พอแล้ว
ไอสัตว์ยิงกูทำไมล่ะ
<laughs> หยอกหยอกหยอก
พวกเดียวกัน
อยากรู้ว่าความเจ็บปวดเป็นไง
นี่ โดน ช็อต เนี่ยเวล8รังแกเวล2ครับ มันดูแบบไร้ยางอายไงไม่รู้
เด็กเถื่อน
นะ อ้าวเดี๋ยว
ไอเด็กไม่มียังอาย
มาเอ้ย ไม่มา อาม่าคุงนะครับรังแกเพื่อน คาบิน <laughs> มันตั้งชื่อแบบไร้มนุษยธรรม ไร้
กูว่ามึงมากกว่านะ
เฉียว
แม่งเอ้ย แม่งมีติดคงติดขี้นะ
คิติกอน ไฟนอล
คิดติคัน ไปกูไปเล่นแล้วกันเนี่ยแหละ
อีดิปรับเบ
เจอกันเพื่อน
นี่ เราจัดการ น้องค่าบินก่อนนะ ค่าบินเหรอเท่าไหร่ <laughs> แม่งรังแกผู้หญิงกับเวล2เลยนะ
ไม่เหลือคนให้กูเลย
มีนกบินไปฉากสวยงามอารามแท้ อะ
เฮ้ยบางทีก็สูงเกินไปนะมาแล้วเว้ย
มาแล้ว มันไม่รู้หรอกมันไม่รู้ว่ามึงอยู่ไหน
มันยิง กูก็รู้กูก็เล่นเป็น
อันเน่เดี๋ยวมันจะยิงมึงโดนหรือเปล่า
ไม่โดนหรอก แม่งคนเล่นตาบอดไม่รู้อ่ะ
บอดอ่ะอ้าวเฮ้ยมันก็หายเว้ย ชิบหายแล้ว
ตายห่า
อะ
แม่งหลุดตัว
เฮ้ย อะ
ถือว่ารอบนี้ก็ชนะไปอย่างใสๆคิคุอโนเนะ
โอ้ my god
สงสาร
อดเลยครับวันนี้เฟลมาก แม่งจะสู้ไอ้เฮียตั้นไอ้ห่าน
ไม่เฟล
แม่งอดเล่นเลยครับ
คุณพูดอย่างนี้กูไม่ได้แน่ไอ้สัส
ปฏิถังโถถังแตกกันเลยมังกัน มันไม่พอหรอก มันต้องเล่นนี่เลย นี่มันชื่อดาวอะไรวะ อสูรเผ่ามังกรหูย
เฮ้ยมันมาอยู่ตรงกูได้ไงอ่ะ
เรารอดเลยครับเวล 36ครับตัวดูอ่ะนี่ไง
อาวุธบวก 12 อาวุธ12 เสื้อบวก 11หมวกบวก 1 หมัดบวก5ที่เหลือกูก็ไม่รู้เอาแม่งไปแล้ว
โอ้ strength เป็นพันอ่ะ อิง รักอ้าว บินไปแล้วแบบติดเอจิที่หลังแล้วก็บินไป
กูบอกให้มึงรีบกด
นะเดี๋ยวรอคนอีกสักพักหนึ่งเลย
ไปเลยไปโลด
กดครับกด
ดิวไปเลย
มึงกดสิ กดยังอ้าว
มัน
มึงอะกด
ไปแล้วเร็ว
กดอ้าวมันไม่กดกดละ
ทำไมเรามาลงกันสองคนล่ะคะ
อันนี้ เรามาลง
เอ๊ะใส่ยานะเว้ย
ด่า นที่มีชื่อว่า อสูรเผ่ามังกรเนี่ยใช่เหรอวะ
มังกรมันอยู่ส่วนไหนของแมปนี้เนี่ย
แม่งนะ
ผมขอถามสัก5 คำ
แม่งหน้าอย่างกับหมาทอดหมา
เอาชานี้ไปกิน
ลูกชิ้นหมาทอด
ปาก มึงพลาดแล้วที่มึง
หน้าบ้านกูไม่ใช่นะ
เอาไปกินเอาไปกิน
หน้านี่สะบัดขึ้น
ทั้งสองคนเดี๋ยวพาเวล
ไอ
เย้
เจอคนดีเป็นใจ อเรืองอาราม คนดีเป็นใจขอใช่ไหม อ้าวพิมพ์ผิด ได้ครับ แตง เอาไม่เอาก็แย่แล้วเอาดีเวอร์ตัน เอาเวลเลยนะเว้ย ไม่ธรรมดาเนี่ยเจอคนดีเล่นไม่กี่นาทีแม่งเจอคนดีแล้วเนี่ย
ซึ้งอีอ่ะ
เฮ้ย ทำหน้าเขา
อะไรวะ เดี๋ยว อะไรวะเดี๋ยวเชิญหญิงใครวะ เชิญเดี๋ยวเชิญ
เพิ่มเพื่อนก็จบแล้วมั้ง พูดเป็น จะ
พูดเป็นเล่นนะ
เล่น
นี่มุกขี้
อะไรวะ กูงงกับมึงเนี่ย
ทำไมมันตายยากจังเลยวะ
ก็มัน ลงในแม่มึงเนี่ย
โปรดมาช่วยฝั่งนี้บ้างก็ดีนะคะ
แสงแห่งพยานุภาพ
โอ้โห 9,000
มึงไม่หมื่นไปเลยเหรอครับ
18,000เลยมั้งเนี่ย
เมื่อกี้แม่งรู้สึกว่าจะ18,000นะฮะแม่งยังโหดอะ
เดี๋ยวคิดให้แล้วนึง
เอาไงดีครับ นี่
คิดเองก็เหี้ย
สมเวลจริงๆครับ สมเวลมากอ้าวตายไปสหนึ่ง ตายไปหนึ่งตัว
เขาบอกว่ามึงจัดการคนเดียวก็ไหว
อันนี้มันเป็น พูดชื่อด่านผิดซะแล้ว
จริงจริงเธอนะ
ด่านมันชื่อว่านักรบเผ่าอสูรนะ
ช่างแม่งกูไม่อยากรู้จักชื่อมัน
ใช่เหรอวะ กูก็ไม่รู้แม่งกู น่าจะ อะไรวะ ด่านน่าจะเผ่ามาศูนย์โอ้ช่างแม่งเหอะ
ดอกนี้
จะเรียกอะไรก็เรียกไปเถิดนะ
ผมไม่สะกิดมันเลยวะ
สกิดอยู่โอ้
มันไม่
อย่าลดเลยเว้ย เอ้ยมันเหมือนมันแต่งตัวเหมือนเซนไซยาบัวตัน
นี่นะดู ก็กูบอกเซไซย่าไงสัตว์
อย่างเหมือน
ศึกเทพสองราศีเหรอวะ
12นักสัตว์อะ อะ
เอาฟอนต์แฟคทอรี่มาวางตรงนี้
ฮะจะ ฮะจะปะระ
เป็นเหี้ยจักจะอากโตะห้องซ้าย
เอ้าโอ้โหย
ถึงก็ตั้งลงเสร็จ
มึงก็ตายเอ้ยไม่ตายวะ
ตายเว้ยกู
เอ้า
สายโหด
ไอ้ตั้น
อะ เฮ้ยกูลืมกดคอมโบไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยดิ แพ้แน่เลยอะ ไอ้เซนเซย่าแม่งก็ฆ่าตัวตายไปเมื่อกี้อะ
ที่ออกไงวะ
โอ้ย กูแม่งมาอับอายลงคลิปแม่งก็
เอ้ย